สวัสดีค่ะ เหมือนเพิ่งพบกันไปพบกันไปอีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์แห่งมหากาพย์ความอ้วน คือดีชั่วอยู่ที่ตัวทำอ้วนล่ำอยู่ที่ทำตัวนะจ๊ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงกันไปแล้วว่า intake ลบ out เท่ากับ result ถูกไหมคะ เมื่อเรารู้ว่าเราจะลดการ in ยังไง เราก็ต้องรู้ว่าเราจะบล็อกการ in เมื่อมัน in ก็เอ้า shit in เข้าไปแล้วทำยังไงที่จะบล็อก คือกินแล้วผ่านไปเลยไม่ต้องการแคลอรี่ต้องการอร่อยเท่านั้นนะคะ แล้วจะเอายังไง อันนี้ก็เป็น อี พี นี้ที่เราจะมา clear cut ความข้องใจ โอเค เมื่อเราเผลอเรอในการทำทุกสิ่งอย่างที่ไม่ให้อิน แต่ดันอินเข้าไปแล้ว อินมากเข้าไปเลย เราก็จำเป็นที่จะต้องบล็อก คือการฉาบฟื้น การที่ไขมัน น้ำตาล อะมิโน ทุกอย่างเนี่ย จะอะมิโนคือโปรตีนนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะสามารถ ย่อยสลายแล้วกลายเป็น เอ ที พี ซึ่งย่อมาจาก อะดีโนซีนไตรฟอสเฟตเพื่ออะไร โอเค คือมันคือพลังงานที่ใช้ในร่างกายนั่นแหละค่ะ แม้ว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆ มันก็จะเกิดการใช้พลังงานขึ้นในร่างกาย ในการหายใจ สมอง ย่อยอาหาร ในการทำทุกอย่าง ที่เขาบอกว่าผู้ชายใช้วันละ สองพัน แคล ผู้หญิงใช้วันละ ห้าพันห้าร้อย ถ้าแม่ให้นมบุตร ถ้าเป็นแม่วัวก็ใช้อีก ห้าร้อย เพิ่มขึ้นไป มันใช้จากอะไร ก็ใช้ให้ร่างกายเรามันอยู่ได้นี่ไงคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิด โอ้โห มื้อนี้เขาหยกมา อื้อหือ ขาหมูเยอรมันต้องมา เบอร์นั้น เราจะสามารถลดการดูดซึม คืออยาก คือปากอยาก ปากอยากแต่ไม่อยากได้แคลอรี่ ทำเยี่ยงไรนะคะ มันก็จะมีหลายๆตัวมากๆ อยู่ที่ในอยู่ใน research ว่าทำยังไงให้ลดการดูดซึม ซึ่งตัวแรกเลยที่จะต้องพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือตัวนี้นะคะ Xenical เป็น trademark นะคะ ตัวยาที่ผสมอยู่ในนี้คือ Orlistat ผลิตโดยบริษัท Roche นะคะ ออกมาก็จะเป็นแผงหน้าตาแบบนี้ ชึ้ง ซึ่งแผงเนี้ยมันช่วยอะไร มันช่วยลดการทำงานของเอนไซม์ไลเปสได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดการดูดซึมแคลอรี่จากไขมันเท่านั้นนะคะ ที่เราทานเข้าไป เนื่องจากว่ามัน ไปยับยั้งแค่เอนไซม์ไลเปส มันทำงานร่วมกับน้ำดี เนื่องจากน้ำดีเป็นตัวที่ประสานให้เอนไซม์ไลเปสกับไขมันย่อยเป็นกรดไขมัน ซึ่งกรดไขมันก็จะซึมไปเป็นไขมันอยู่ในร่างของเรา อันนี้จะสามารถบล็อกได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีก็คือบล็อกได้ไงคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสียก็คือใครที่เคยกินจะรู้ว่ามัน suffering จิตใจมาก คือแม้แต่ปริ๊ดแต่ปรัดมันก็จะปรัดจะปริ๊ดจะปริ๊ดจะปรัดอย่างนั้น มันก็จะมีการผายลมออกมาเป็นน้ำมันนี่นู่นนั่นตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่งที่จะต้อง concern หนักๆเลย เป็นหน้าเป็นห่วงหนักๆก็คือเมื่อมันทำงานเกี่ยวกับเอนไซม์ไลเปสเท่านั้น มันทำให้เกิดน้ำดีเนี่ยก็จะเหมือนน้ำตาย ก็จะไม่เหมือนน้ำวน ก็จะตาย ก็จะแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น แล้วเกิดตกเป็นตะกอนทำให้เป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้ แล้วก็ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ concern เกี่ยวกับคนที่จะรับประทานสิ่งที่เรียกว่ายานะคะ ก็ทุกอย่างที่เรียกว่ายามีผลดีและข้อควรระวังทั้งนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเดียวที่สามารถยับยั้งเอนไซม์ไลเปสได้ แต่ถามว่าการดักไขมันต้องยับยั้งเอนไซม์ไลเปสเบอร์นั้นไหม ไม่ต้อง มีหลายอย่างให้ช่วยเช่นหนึ่ง ไคโตซาน ซึ่งไคโตซานมาจากหลายแหล่งหลายสิ่งหลายอย่าง มาจากกระดองปูกระดองหอยกระดองกุ้งได้ทุกสิ่งอันในโลกล่านะคะ แล้วก็จะมีสมมุติเอ่อถ้าเป็นไขมันเนี่ยก็จะคนที่พูดถึงหนักๆเลยก็จะเป็นไคโตซานนะคะ แล้วก็พวกเบต้าคูแคน พวกจากยีสต์ทั้งหลายอะไรพวกนี้ก็คือจะสามารถยับยั้งการดูดซึมโดยการทำตัวเองเป็นร่างแห เมื่อตัวเองเป็นร่างแหปุ๊บเนี่ยไขมันมันจะไปจับร่างแหตัวนั้น แล้วไม่สามารถย่อยสลายได้ แล้วก็จะถ่ายออกมาเป็นไขมันเช่นกันนะคะ ซึ่งสลิน ซึ่งก็โฆษณาแอบแฝงไปเลยแล้วกัน นิดนึง เขาเคลมว่านะคะ บริษัทที่ผลิตเคลมว่าสามารถยับยั้งแคลอรี่ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าไม่ได้ยับยั้งแค่ไขมันอย่างเดียว แต่ยังยับยั้งการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะ โดยอะไร โดยหนึ่งกาซิเนียจากส้มแขกเรารู้อยู่แล้วว่ากาซิเนียมีผลยับยั้งการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวนะคะ ซึ่งก็มี research ชัดเจนเป็น สิบ ปี ชาติครึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็แคคตัสซึ่งเป็นสารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ ซึ่งสามารถจะยับยั้งการดูดซึมพวกนี้ได้ เพราะว่ากระบองเพชรไม่ต้องการ ไม่ต้องการปุ๋ย มันขึ้นได้ อยู่ในที่โล่งแจ้ง เป็นทะเลทรายซาฮาราเบอร์นั้น ฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะยับยั้งการไม่ต้องมีสารอาหารเข้าไปได้เช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถยับยั้งได้ทั้งไขมัน แล้วก็ตัวคาร์โบไฮเดรต ซึ่งทั้งสองอันนี้มันมาคู่กัน อย่าลืมว่าเมื่อคาร์โบไฮเดรตถูกสกัดเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แล้วมันก็จะกลับไปเป็นไขมันสะสมในรูปแบบของไขมันในร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ อันที่สองก็คือ red yeast rice ตัวนี้ค่ะ ก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นการพูดถึงกันมานานมากนะคะ แล้ว เขาเรียกว่า Apple Cider Vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูแอปเปิลนั่นเองนะคะ มันมีคุณสมบัติในการลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่เส้นเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ อีกตัวหนึ่งที่เป็นยาที่สามารถลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ ก็คือตัว Lipitor ในกลุ่มของเอ่อตัว statin กลุ่ม Lipitor ซึ่งตัว Lipitor เนี่ยก็จะต้องทานคู่กับโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ เนื่องจากจะทำให้โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยทำงานได้แย่ลง แล้วคนที่เป็นไขมันมันจะมาพร้อมกัน สังเกตไหมคะ คนที่มาจะมาพร้อมกัน เบาหวานไขมันความดันหัวใจ แล้วมันจะจบที่หัวใจ เพราะว่ายาลดไขมันเนี่ยมันลดการทำงานของโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งเป็นโคเอนไซม์ที่สำคัญในการที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ดังนั้นคนที่ทาน Lipitor ทุกคน ควรจะรับประทานโคเอนไซม์ คิว เท็น ขั้นต่ำ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปเราก็จะพูดถึงตัวนี้ซึ่งก็สามารถลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้เช่นกัน คือวิตามิน บี สาม ดีๆ นี่เอง ไนอาซินาไมด์นะคะ ก็ง่ายๆ สามารถลดได้เช่นกันนะคะ ในภาคส่วนของการย่อย ถ้าสมมุติว่าเราทานอะไรบ่อยๆ ซ้ำๆซากๆกันประจำแล้วเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยจะปกติร่างกายเราจะปล่อยให้สารอาหารแค่สามชนิดเท่านั้น ไม่มีการที่ปลาแซลมอนจะเข้าไปแหวกว่ายในร่างกายได้เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องย่อยจนถึงโมเลกุลเดี่ยว ร่างกายถึงจะยอมให้ผ่านเข้าไปในเส้นเลือดหรือกระแสเลือดได้ ดังนั้นไอ้ที่โมเลกุลเดี่ยวตัวเนี้ยค่ะ มันก็คือจะมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหนึ่ง อันที่สองกรดอะมิโน อันที่สามกรดไขมัน แค่สามอย่าง แต่เมื่อเรากินอะไรอย่างเดียวหลายๆเวลาซ้ำๆๆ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 ซ้ำกันไปเรื่อยๆเนี่ย ร่างกายจะตีความหมายว่าชิน แล้วก็ปล่อยให้มันเข้าไปในร่างกายได้ แบบที่ยังย่อยไม่สมบูรณ์ ซึ่งเราเรียกทางภาษาทางการแพทย์ว่า leaky gut แปลว่าระบบทางเดินอาหารมัน leak มัน leak ก็คือมันรั่วนะคะ แล้วพอสารอาหารพวกนี้มันได้หลุดเข้าไปในกระแสเลือดปุ๊บ ร่างกายก็จะไม่ไม่โอเค ร่างกายไม่โอเคกับลำไส้ ร่างกายก็จะตีความว่ามันคือสิ่งแปลกปลอม เมื่อมันคือสิ่งแปลกปลอมนั้น ร่างกายก็จะสร้างตัวมาต้านมัน ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และก่อให้เกิดการหอบหืด ผิวหนังตามมาท้องอืดนี่นู่นนั่น ทุกสิ่งอย่างอัน โดยที่บางทีเนี่ยสิวฝ้าก็มาด้วย หมอบางครั้ง ไม่ทราบว่าคนไข้เป็นอันนี้รักษาเป็นปีไม่หาย มาเจาะ food allergy ก็คือการแพ้อาหารแอบแฝง แพ้พริกไทยเบอร์นั้น แพ้พริกไทยคือละในอาหารไทยมีอะไรไม่มีพริกไทย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อหยุดทุกอย่างหายจบปรึ้ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติมีอะไรที่เป็นเรื้อรัง ก็กรุณาตรวจ food allergy บางครั้งของหมอเนี่ยหมอเนี่ยคิดว่าทำไมกินอาหารทะเลแล้วมัน ปวดท้องตลอดเลย ตลอดเวลาเลย สรุปหมอก็ไปเจาะ food allergy เช่นกัน แพ้กระเทียมซะอย่างนั้นน่ะ ใครจะไปรู้ว่าแพ้กระเทียม กระเทียมสด ขึ้นเลยค่ะ เก้าสิบแปด เต็มร้อย พอหยุดกินกระเทียม หยุดหายปวดท้องซะอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นการที่ร่างกายย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ ย่อย ย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ และเกิดการท้องอืดท้องเฟ้อขึ้น ซึ่งตัวที่จะช่วยได้ก็คือพวกตัวโปรไบโอติกนะคะ พวกนี้เนี่ยจะช่วยในการย่อยอาหารให้สมบูรณ์ขึ้น และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นยาผีบอก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันดี แต่ว่ามันดี คือมันเผ็ดมาก อย่าให้มันเผ็ดจริงๆนะ อย่าให้มันแตกในปาก ให้มันไปแตกในท้อง มันเป็นของอินเดียค่ะ ไม่รู้คุณแม่หมอเอามาให้ แต่มันดีนะ คือมันเป็นแบบพอกินหลังอาหารปุ๊บเนี่ย เหมือนมันย่อยง่ายขึ้น แต่ว่า mechanism หรืออะไรก็ อธิบายไม่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นของอินเตอร์เดียนะจ๊ะ แต่ว่าดีบอกต่อเฉยๆ โอเค นะคะ ในภาคส่วนของการที่ทำให้การย่อยสมบูรณ์และบล็อก พอบล็อกปุ๊บเนี่ย อย่าลืมลำไส้ใหญ่เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เจอไขมัน พวกนี้จะบล็อกปุ๊บไขมันที่จะควรจะถูกดูดซึมมาตั้งแต่ลำไส้เล็กส่วนต้น มันดันมาถึงลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ซึ่งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายไม่ได้รับรู้เลยว่าตั้งแต่กระรูเกิดมาเนี่ยต้องเจอไขมัน มันก็จะเคลือบเป็นเมือกอยู่ เป็นวอเป็นเมือกอยู่ทั้งหมดเลยประมาณ ห้า เมตรอะค่ะ แถวแถว ลำไส้และระบบทางเดินอาหารทั้งหมดของเราเนี่ยจะยาวทั้งหมดประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตรนะคะ ในช่วงของลำไส้เนี่ยก็ ห้าหก เมตรได้ละ ไอ้ตรงเนี้ยจะถูกเคลือบด้วยไขมันซึ่งมันไม่ควรจะมี และทุกอย่างที่เรากินเข้าไปเช่นวิตามงวิตามินอาหารเสริมที่ดี มันก็จะต้องดูดซึมอ่ะ มันก็จะเหมือนสายยางอ่ะ แล้วข้างในมีตะกรัน แล้วมันก็ถูกดูดซึมไปแบบเนี้ย มันก็เหมือนนำสารพิษเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นจึงต้องการมีการดีท็อกซ์เกิดขึ้น คำว่าดีท็อกซ์คืออะไร ดีท็อกซ์มีทั้งหมดสามแบบ อย่างแรกคือดีท็อกซ์ทางเดินอาหาร อย่างที่สองคือดีท็อกซ์ทางเส้นเลือด อย่างที่สามคือดีท็อกซ์เกี่ยวกับโลหะหนักนะคะ ดีท็อกซ์ทางเดินอาหารทำได้ยังไงบ้าง อย่างแรกกินเข้าไปเลยจ้ะไฟเบอร์ฟึดออกไปเลย ซึ่งหมอมั่นใจมากว่าไม่มีอะไรดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้คือดีท็อกซ์เมือกลำไส้ขั้นเทพ ไม่ไม่ดีจริงไม่กล้าพูด ลองมาเป็นร้อยยี่ห้อ กล้าท้าทุกสถาบันนะคะ ตัวดีท็อกซ์ที่ทานจากข้างบนลงไปเนี่ยมันดียังไง คือมันได้หมดเลยทั้งเจ็ดเมตร แต่ถ้าดีท็อกซ์จากข้างล่างขึ้นมา มันได้แค่นิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ เพราะจะฉีดน้ำพุ่งพรวดขึ้นมาออกปากมันก็คงไม่ใช่มั้งเนาะการทำ colon detox ก็จะดีกับริดสีดงริดสีดวงอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าหมออยากให้ลองตัว I Feel D ซึ่งเป็น detox ที่หมอมั่นใจมากว่าดีที่สุดเท่าที่หมอเคยเจอมาในชีวิต การทาน I Feel D ก็ง่ายมากๆ น้ำหนึ่งขวดนะคะ ขวดประมาณเท่านี้ แล้วก็ทานน้ำเข้าไปหน่อยนึงให้มันมี space ที่ว่างนะคะ ให้ตัวเนี้ยสามารถนี้ออกมาได้ เดี๋ยวล็อตหน้าจะทำซองอันใหม่แล้ว อันนี้ล็อตนี้จัดไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็เททั้งทุกสิ่งอย่างนะคะ เข้าไปในขวดน้ำขวดนี้ ตึ้งดึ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 งเทเข้าไปเลยจ้ะ เพื่อความขยันของเรา เนื่องจากเราเป็นคนขยันมาก ไม่อยากล้างแก้ว เราก็จึงทำวิธีนี้ไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะทำเป็นทรงสูงให้นะ เพราะว่าตอนทำก็ไม่ได้คิดไง อืม ตอนทำก็ยังชงน้ำ ชง ชงแก้วอยู่ประมาณปีนึงอะค่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาคิดว่าเออว่ะ ทำไมไม่ใช้อย่างนี้นะ อ่ะ ก็จบไปนะคะ เสร็จปุ๊บ shake เขย่า มันจะละลายยากนิดนึง เพราะว่าไฟเบอร์มันสูงมาก shake เขย่านะคะ อย่ามาดูแขน บี เอส เอ็กเซล ของแม่ โอเค shake เขย่า ตื้อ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  แล้วก็รับประทานเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าใครธาตุแข็งมากๆ กินสองซองก็ได้ค่ะ แล้วเรารับประทานน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งขวดนะ อย่าลืม หนึ่งต่อหนึ่ง โอเคป่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะอุดตันแล้วตอนเช้ารู้เรื่อง โอเคไหมคะ อันนี้ก็คือตัว Detox ที่ Detox ได้ตั้งแต่บนยันล่างไปเลย อันที่สองคือ ไอ วี Detox ไอ วี Detox คืออะไร คือการให้น้ำเกลือ Detox ตับที่เรากินยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะ เยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเอ่อล้างไอตัวตัวที่ตับเนี่ยมันเป็นตัวกรองของเสีย มันก็จะล้างตัวนั้นออกไปได้ อีกอย่างนึงคือการใช้โซเดียม อี ดี ที เอ การจับโลหะหนักเช่น สารประหลอด สารตะกั่วทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย มันจะมีมือแขนขาจื้อดื้อจื้อดื้อจื้อดื้อเพื่อจับโลหะหนักออกจากร่างกาย บางครั้งคนเราไม่รู้ว่ามีประวัติ expose ไอ้พวกโลหะหนัก ไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจจราจรเท่านั้น ถึงจะมีประวัติ expose โลหะหนักนะคะ ในการกินกุ้ง กินอาหารทะเลเยอะๆที่เขาฉีดสารตะกั่วสารอะไรเข้าไปในหัวกุ้งเพื่อให้มันหนักขึ้นเนี่ย บางทีเราเจอเหมือนกัน คนลูกค้าคนไข้ที่ไม่มีประวัติอะไรเลยในการในการ expose โลหะหนัก ไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับ construction หรืออะไรเลย แต่พบตะกั่วสูงมากในร่างกายชอบกินอาหารทะเลก็มี อันนี้ก็เป็นการที่จะต้องพบแพทย์ consult นะคะ ในการ detox โลหะหนักออกจากร่างกาย ในภาคส่วนของการ in และ detox และการบล็อกก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะคะ ในเทปหน้าเราจะมาพูดถึงการ out and firm นะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้แม่หมอขอบอกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย